สวัสดีค่ะ วันนี้แป๋ว Channel นะคะ วันนี้ วันนี้จะมาตอบคำถามนะคะ เพิ่งเลิกงานขอโทษทีนะคะ พอดีมีน้องสองคนที่เขาฝากข้อความไว้ แล้วก็ ถามในคอมเมนต์ถามในใต้ YouTube นะคะว่าการสมัครเรียน ซี เอ็น เอ นะคะ ผู้ช่วยพยาบาลนั่นเองในอเมริกานะคะ ต้องทำยังไงบ้างอายุเท่าไหร่นะคะ ก็คืออายุเนี่ยไม่จำกัด เรียนเรียนก็คือว่าถ้าเราคิดว่าเราเรายังมีแรงที่จะไปยกคนไข้นะ เพราะว่าขั้นต่ำอ่ะ ยี่สิบห้า พาวเขาจะระบุในนั้นไปเลยว่า ว่าตามที่ทำงานเขาจะบอกเลยเหมือนทุกที่หรอกไม่ใช่ว่าเฉพาะ ซี เอ็น เอ หรือว่า งานอะไรก็แล้วแต่แต่คืองานในอเมริกาอเมริกาส่วนมากนะคะ ถ้าทำอย่างตามห้างอะไรอย่างเงี้ยจัดของจัด store หรือว่า Amazon พวกแพ็คของแพ็คอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ยี่สิบห้า พาวขั้นต่ำเนี่ยคุณต้องลิฟต์ให้ได้ก็คือต้องยกให้ได้ เพราะว่ามันจะเกี่ยวกับหลังหรืออะไรอย่างงี้ไงเขากลัวเราจะยกไม่ไหว ถูกไหมแต่ว่าถ้าเป็น ซี เอ็น เอ เนี่ยคุณต้องเตรียมใจไว้เลยว่ามันต้องเจอเยอะกว่า ยี่สิบห้า พาวแน่ๆเนอะคือมันไม่มีหรอกคนไข้อายุ ยี่สิบห้าเอ่อน้ำหนักแค่ ยี่สิบห้า พาวอะไรเงี้ยคือของทุกอย่างเหมือนแบบว่า ยกคนไข้คือไม่ได้ยกเอามือเรายกสองสองมืออย่างเดียวเนาะมันจะมีเครื่องช่วยอะค่ะ เครื่องเครื่องแบบว่าเครื่องทุ่นแรงเนาะก็ก็คืออายุไม่จำกัดเนาะแต่ว่าก็ก็ก็คือเดี๋ยวนะไม่ใช่ว่าไม่จำกัดตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ ได้เลย เพราะว่าพี่อีกคนที่เป็นผู้ช่วยพยาบาลอะชื่อพี่ฟ้าพี่ฟ้า ต้องแอบเปิดเผยนะพี่ฟ้าแต่พี่ฟ้ายังสวยอยู่ แบบว่ามองไม่รู้ว่าห้าสิบแต่พี่ฟ้าน่ะห้าสิบเขาก็ยังมีที่ทำงานอ่ะอายุหกสิบ หกสิบสองยังมีเป็นเป็นเป็นผู้ช่วยพยาบาลอยู่เลย ยังยกคนไข้อยู่เลยแล้วแข็งแรงมาก อยากจะบอกว่าบางเด็กวัยรุ่นบางคนอ่ะยี่สิบ กว่าหรือว่าสิบแปดสิบเก้าอ่ะยังสู้ไม่ได้เลยนะ คือแบบว่าแรงเขาดีมากแล้วเขาทำมาเป็นสิบกว่าปีแล้วอ่ะ ก็คือว่าอายุเนี่ยตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็วิธีสมัครเนาะก็คือเปิดเข้าไปใน Google ดูว่าคุณอยู่ในรัฐอะไรของอเมริกานะคะ ก็คือว่าในจังหวัดไหนของอเมริกา แล้วก็หาที่ที่แบบว่า หาแบบว่าที่ที่เราจะเรียนใกล้บ้านเราที่สุดในเขตของคุณอะที่คุณอยู่ว่า search ไปว่าเอ่อ ซี เอ็น เอ Nurse เอ่อก็คือ Nursing Assistant School นะคะ หรือว่า ซี เอ็น เอ ก็ได้ ซี เอ็น เอ Class อะ เนาะ เขาก็จะมีขึ้นมาให้เลยว่าใน Google เขตที่คุณอยู่มันมีที่ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ค่าเรียนอะ ตอนเรียนอะมัน เจ็ดร้อยยี่สิบห้า ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่แล้ว แล้วระยะเวลาตอนที่เรียนก็คืออย่างที่บอกเหมือนในต้นต้นคลิปนะคะว่า ห้าอาทิตย์ แล้วก็พอตอนนั้นมันใกล้จะเข้าโควิดแล้ว มันก็เลยเหลือลงมาสี่ สี่ปุ๊บก็เหลือสาม แต่ตอนนี้มันหมดโควิดแล้ว มันคือไม่ได้หมดโควิด แต่ว่าโควิดมันซาแล้ว ก็เลยว่าไม่รู้ว่าตอนนี้มันเรียนเต็มคลาสห้าอาทิตย์เหมือนเดิมหรือเปล่า แล้วค่าใช้จ่ายอ่ะมันยังเท่าเดิมหรือว่ามันเพิ่มขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ก็ต้องเช็คกันดูนะคะ หรือว่าถ้าเช็ค หรือว่าถ้าเช็คไม่เป็นหรือว่าหาไม่เจออะส่งส่งรัฐที่คุณอยู่มาก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเช็คให้แล้วก็เดี๋ยวจะส่งเพจไปให้ว่าหน้าไหนใน Google เนาะเดี๋ยวจะส่งที่อยู่ไปให้ช่วยๆกัน เราจะได้มีงานทำเนาะก็นั่นแหละวิธีสมัครก็ไม่ยาก ขอให้มีเอ่อ driver license แต่ว่าถ้าไม่มี driver license ก็เอาเป็น green card นะคะ green card หรือ citizen ที่คุณมี แล้วก็ Thai passport ด้วยแค่นั้นแหละสองอย่างที่มี ไอ ดี หน้าของตัวเองเนาะแล้วก็โซเชียลรู้สึกจะไม่ใช้นะจำไม่ได้ น่าจะไม่ใช้ แต่ใช้ตอนสมัครงานถ้าเกิดว่าเรียนผ่านแล้วสมัครงานอะใช้แน่ ๆ ก็แค่นั้นแหละ แล้วก็ไปเรียนเรียนเรียนในห้องเรียนเนี่ยสี่อาทิตย์ แล้วก็หนึ่งอาทิตย์คือเป็น clinical ก็คือไปฝึกงานในสถานที่พยาบาลจริงเลย นั่นแหละไปดูเขาก็คือ clinical เนี่ยเขาจะไม่ให้เราจับอะไรอยู่แล้วแหละ เพราะเราก็จะไปเดินตามคนที่เขาทำงานอยู่แล้วไปเดินดูเขา แต่ว่าณตอนนี้ที่เห็นเห็นนั้นเด็กนักเรียนมานะ clinical นะจับหมด คือคุณไม่ได้มายืนล้วงกระเป๋าแล้ว คุณคุณต้องหยิบต้องช่วยต้องจับคือเขาเขาบอกเราเลย ก็คืออยากเป็นเร็วก็มันก็อยู่ที่ตัวของแต่ละคนว่าเราอยากเป็นไวแค่ไหนเราอยากเราเรายิ่งถามมายิ่งดี เพราะว่าคนอ่ะส่วนมากเอาจริงไม่ต้องว่าอาชีพนี้หรอกอาชีพไหนก็แล้วแต่แม่คงแม่ครัวถ้าเราไม่ขยันหรือว่าไม่ใฝ่รู้อ่ะไม่ถามอ่ะมันก็ไม่เป็นหรอกถูกปะถ้ามันโมจะยืน เพราะว่าในหนังสือกับชีวิตจริงมันคนละเรื่องเนาะโอเคนะคะ เดี๋ยวขอตัวกลับไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเพราะตอนนี้แบบว่ามอมแมมมากตั้งแต่ตีห้าครึ่งหกโมงแล้วนะคะ ก็ยังไงมีอะไรก็ส่งมาถามกันอีกได้นะคะ ยินดีตอบเออยินดีตอบให้จ้ะทุกคำถามเลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจ แต่ว่าอาจจะช้าหน่อยเนาะโอเค บายค่ะ